รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อโซนี่นะครับโมเดล CFM-142-2 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ หูกลมตรงรุ่นนะใช้ถ่านได้นะครับ แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านนะครับ แต่ใช้ใส่ถ่านเบอร์ C 4ก้อนไม่มีหลุดนะ เพราะว่าสปริงแข็งมากนะครับ สปริงแข็งมากใช้งานได้ปกติทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเครื่องเป็นไฟ 220 โวลต์นะ เริ่มต้นเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะฮะสายไฟที่แถมให้นะครับ ด้านหลังนะครับ test ระบบวิทยุนะฮะเลื่อนมาด้านขวาสุดจะเป็น AM นะครับ รับได้ทุกเครื่องของบ้านเรานะครับ ตัวนี้ นี่ AM นะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ
ความเห็นที่ไม่ตรงกันข้างใน
เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์ 123 Channel นี่ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ก็อาจจะมองว่าเป็นศึกในใหญ่หลวงก็มองได้นะครับ
เดี๋ยวทดสอบ
ซึ่งถ้ามอง
ถัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ให้มันเป็นกระบวนการเลือกตั้งตามปกติก็มองได้
กด play บวก record นะครับเครื่องนี้อาจจะวิทยุลงเทปอาจจากช่องไมค์นี้ลงเทปได้นะครับ
แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันมีปัญหาเรื่อง
หูฟังเซลล์ปกตินะครับ
เห็นไม่ตรงกัน นะครับ
เครื่องสภาพสวยจะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะรอยน้อยนะครับ
ประเด็นใหญ่ก็คงจะอยู่ตรงที่ว่า
ตัวนี้เครื่องสภาพสวยภายในสวยมากนะครับ
คนในพรรคประชาธิปัตย์ที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกหัวหน้าพรรค จะมองอนาคตของ
เลื่อนมาซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะตัวนี้เปลี่ยนสายพานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ
มันก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันมีปัญหาเรื่องเห็นไม่ตรงกันจริงๆนะครับ
อันนี้
ประเด็นใหญ่ก็คงจะอยู่ตรงที่ว่า
ที่อาจจะวิทยุเมื่อกี้นะครับ
คนในพรรคประชาธิปัตย์ที่มีสิทธิ์ที่จะเลือกหัวหน้าพรรค
ต่อไปเดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ เทปเสียงดีมากนะครับก็ซ้ายขวาเต็มระบบนะ
夢を見ては
ตัวเล็กพกพาง่ายใส่ถ่านได้นะครับแค่ไม่มีฝาปิดหลังถ่านนะครับ
涙ぐむ私の恋誰も知らない。瞳閉じれば浮かぶ笑顔、私は恋しい帰らぬ
ก็ซ้ายนะครับ ก็ขวานะครับ
幸せ、私はパパ。
โอเคนะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ ก็รีวิวนะครับ ขอบคุณครับ